ขอบคุณครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาทานข้าวผัดโบราณนะครับที่ต้องบอกเลยว่าร้านนี้ขายดีมากๆที่สำคัญราคาย่อมเยาไปอีกเคล็ดลับคืออะไรมีความพิเศษยังไงวันนี้ผมพาไปพูดคุยกับเจ้าของธุรกิจนี้กันครับ คุณวันข้าวผัดโบราณเห็นขายดีเลยนะฮะเคล็ดลับความอร่อยมันอยู่ตรงไหนครับ
ค่ะ ก็อยู่ที่ตัวข้าวอะค่ะ
ครับก็เป็นสูตรพิเศษของทางร้านแบบนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่เป็นสูตรค่ะ
อย่างตอนนี้ถ้านับคร่าวๆที่ขายกันมานี่ก็เกิน60 ปีแล้วถูกไหมฮะ
เกินค่ะเกิน
โอ้โหก็ถูก
เพราะว่าก่อนหน้าที่ยายขายด้วย
ครับก่อนหน้านี้ก็คือขายดีแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
จริงๆหลายคนโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาไม่รู้เลยนะว่าข้าวผัดโบราณมันคืออะไรอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยจริงๆข้าวผัดโบราณมันคืออะไร
ก็คือเหมือนกับที่ฟังแม่นะ
ครับ
แม่เขาจะบอกว่ามันเป็นข้าวที่ไม่มีเนื้อสัตว์อยู่ในข้าวจะเป็นข้าวที่แบบว่าผัดรวมๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ปรุงซอสอะไรอย่างนี้
ใช่ผัดกับน้ำซอสแล้วก็จะเป็นกับแยก
ครับ
กับก็แล้วแต่ว่าจะใส่กับอะไร แต่ทางร้านหนูจะใส่กับ มีกุนเชียงทอดมันไข่ดาว
อันนี้คือพื้นฐานเลย
ใช่ใช่ค่ะถ้าไม่เอาพวกนี้จะใส่เป็นข้างหน้าก็ได้หมูยอกุนเชียงไข่อย่างนี้หนูก็ขายเหมือนกัน 35 บาท
แบบนั้น อ๋อก็คือเลือกได้
ได้ค่ะหรือว่าจะเพิ่มเอาข้างหน้าก็ได้ใช่
ไม่เอาอันนั้นแทนอันนั้นได้หรือจะเพิ่มหรือก็บวกเพิ่มได้
ใช่ก็บวกเพิ่ม5 บาท
ก็ถือว่ามีทางเลือกให้กับลูกค้าเพิ่มขึ้น
ใช่
แล้วราคาคิดยังไงบ้างฮะ
ก็ถ้าเป็นชุดอย่างเงี้ยธรรมดาอย่างเงี้ยจะมีไข่ดาวกุนเชียงทอดมันอย่างเงี้ยก็ของหนูก็ชุดละ35
ครับ
บาท
เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้ราคาไม่ใช่35 บาทเลย
ใช่ค่ะก่อนหน้านี้ขาย30
30แล้วขึ้นมานานไหมฮะ
ประมาณต้นปีนี้เอง
ต้นปีโอ้เพิ่งเพิ่มมา5 บาท
เพราะของแพง <laughs> ของแพงไม่ไหว
<laughs> ไม่ไหวก็ต้องขึ้นไปตามราคาวัตถุดิบแต่ราคานี้ก็พอมีกำไรแหละแต่ก็อยู่ได้
ใช่ ใช่กับก็อยู่ได้ ดีตรงที่ว่าแบบว่าที่บ้านแบบไม่ได้มีหนี้สินอะไรด้วยไง
ครับ
ถ้าอย่างเนี่ยหนูมาขายตอน4 โมงเย็นใช่ไหมถ้าขายดีสุดๆเลยนะแบบ2
ครับ
ทุ่ม3 ทุ่มก็เก็บแล้ว
หมดแล้วอย่างวันนึงเนี่ยทำมาขายเนี่ยเยอะมากน้อยแค่ไหน
สี่
4 หม้อ
ใช่สี่หม้อ
หมด
ใช่อันนี้ถือว่าลดลงไปบ้างแล้วนะเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี
ก็คือหม้อนึงเนี่ยขายกันประมาณ70 ถุง ประมาณนั้นโอ้ย 4 หม้อก็
ใช่ใช่
เกิน200
คือจุดเริ่มต้นยายหนูเขาก็ไม่ได้ขายเอาจริงๆนะคือเขาก็ไม่ได้ขายดีมาตั้งแต่แรกๆกับพี่แต่คือเขาแบบมีความพยายามด้วยปะ
ครับ ครับ
แล้วเขาก็แบบมีความสม่ำเสมออ่ะ แบบก็คือไม่ย่อท้อ